เอาออก สวัสดีอัพออนสวัสดีอัพสวัสดีอัพสวยๆสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะพากันขับรถไป ที่หนองจอกนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมวิถีชีวิต การประมงของชาวพื้นบ้านเรานะครับแบบวิถีพื้นบ้านเราแต่ดั้งเดิม ว่าจะเป็นอะไรนะครับเพื่อนๆก็ติดตามชมกันหลังจากเมื่อเช้าเราก็ชมแสงอาทิตย์สวยๆกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิถี การหาปลานะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าจะเจอไหม <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันไปดูนะครับเพื่อนๆวันนี้มีคลิปออกไปข้างนอกหน่อยไปหาปูหาปลารับประทานกันหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ไปหาเองนะครับ <laughs> ไปหาคนที่รู้จักนะครับจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราตามกันไปดูนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับวันนี้ไว้อ้าวเมื่อวันนี้ได้วันนี้
ไปหา
อ้าวเดี๋ยวติดตามนะครับ
ด้วย พ่อไอว่ะ
เป็นไงครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ผมพามาเที่ยวด้านนอกข้างนอก แถวหนองจอกนะครับคลอง13เรียบคลอง13นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเดินทางไปดูวิถีการ จับปลานะครับเป็นวิถีพื้นบ้านที่ดำรง มายาวนานแล้วได้หลายสิบปีแล้วครับประมาณ 60-70 ปีแล้วที่ท่านยังทำอาชีพนี้อยู่ ทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะหายากแล้วครับจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้เดี๋ยวติดตามกันไปดูเลยนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นอะไรนะครับไปกันเลยครับผมตอนนี้เดี๋ยวชมวิวไปก่อนนะครับเหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะครับไปก็ <laughs> สุ่มๆมางั้นนะ
90แล้วนะ
<laughs> อายุเท่าไหร่แล้วนะแม่
90
90 80 90แล้วล่ะครับท่านเนี้ยเป็นคุณยายนะครับ
90
เดี๋ยวผมจะพาไปพบกับท่านน่ารักมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ฮะ มาถึงแล้วครับมาถึงแล้ว
ทันไหม ไม่ถามว่าทันหรือเปล่าครับ
นี่ครับ
ไม่วัน วันที่7ที่8อ่ะ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสวยไหม
เออ วันที่10ใช่ไหม
เป็นไงครับเพื่อนๆสวยงามไหมสวยงามไหมบรรยากาศ
ช่วยกันไปก่อน
โอ้ยท้องทุ่งนาเอ้ยไม่ใช่ท้องทุ่งนาเลย
เออผมเข้าใจลุงผมเข้าใจ
คลอง
เออเออเออ
เนี่ยเนาะ โอ้ยตายอุตส่าห์ขับรถมา <laughs> ดูเอาไหนๆปลาไม่ได้ก็ขอชมอันนี้ก่อน ขอชมยกยอก่อน ปลาไม่มีครับ แต่เราดูก่อนว่ามันจะได้สักตัวไหม นะครับเพื่อนๆคุณยายแกไม่สบายครับไม่มายกยอนานแล้ว ยอแกก็เลยไปประมาณ ก็ไกลอยู่เหมือนกันแหละประมาณสักเกือบกิโล
น้ำมันไม่ไหลนะ
เคยมาซื้อกับยาย ก็เลยว่าเอ๊ะฝนตกนะปลาน่าจะได้เยอะ
ไม่ติดกันหรอกครับ
เหรอ นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างดูยกยอเลยฮะยกทีขนาดยอขนาดนี้ปลายังไม่ติดโอ้ต้องน้ำไหล ต้องฝนตกหนักๆหน่อยถึงจะได้ เลยกันขึ้นไปอีกมันจะมีไหมเนี่ย
ไม่มีแล้ว
แล้วก็มีชุดสองชุดแค่นี้เนาะ โอ้ยายแกไม่มายกนานแล้วใช่ไหม
แกไม่สบายก็ไม่ยกมาเป็นเดือนแล้วครับ
โอ้ นี่ผมก็ไม่ได้มานาน ก็คิดว่าแกจะยกยออยู่เหมือนเดิม
ไม่ยก
ต้องฝนตกเนาะถึงจะได้กินปลาเนาะ ฝนตกน้ำไหล
น้ำไม่ไหลน้ำนิ่ง
<laughs> อ้าวเป็นว่าวันนี้แห้วซะแล้วครับมาตั้งไกลมาจากมีนบุรี <laughs> ก็จะมาซื้อปลา ปลาตลาดมันก็มันไม่อร่อยสู้ที่นี่ไม่ได้ <laughs> สู้ที่นี่ไม่ได้ต้องมาอย่างเนี้ย อ้าวโอกาสหน้าค่อยมาใหม่เอ๊ะแต่พี่มีเบอร์โทรอยู่ใช่ป่ะ เผื่อได้ปลาผมได้โทรมาถาม จดให้ผมหน่อยใส่กระดาษ นะ ได้โทรมาถามว่ามีปลาไหมจะได้มาไม่เสียเที่ยว ครับเพื่อนๆวันนี้แห้วซะแล้วเรา คุณยายไม่สบายเป็นเดือนแล้ว นะ ก็กะว่าจะมาเยี่ยมแกด้วยแหละ เจอพี่เขาอีกยอหนึ่งก็ปลาก็ไม่ได้เหมือนกันน้ำไม่ไหลพี่ก็บอกน้ำไม่ไหล
น้ำนิ่งปลาไม่ติดครับ
เห็นมันฝนตกหนักไงเราก็นึกว่าจะไม่น่าจะมีมั่ง <laughs> โอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ <laughs> โอกาสหน้าว่ากันใหม่เดี๋ยวโทรมาถามพี่เขาเอาว่ามันจะมีไหม เห็นคนมานั่งตกปลาเต็มเลยช่วงนี้มันจะได้ไหมน่ะ มันจะกินเบ็ดไหม
ไม่กินครับ
เนาะ
น้ำไม่ไหล
ฝนตกหนักๆเมื่อผ่านมานี่มันก็ไม่ไหลเลยหรือเขาไม่เปิดเขื่อน
ไม่เปิดครับไม่เปิด
อ๋อ จะได้อ้าวเป็นอันว่าเราก็ ต้องกลับบ้านมือเปล่าวันนี้นะครับ <laughs> กลับบ้านมือเปล่า <laughs> ทอดไข่ปลากระป๋องเหมือนเดิม <laughs> โอเคเดี๋ยวไงก็โทรมาหาพี่แล้วกัน
ครับผม
โทรมาหาพี่ผมทำคลิปด้วย
อ๋อ
ทำคลิปด้วยขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยโทรมาหาพี่เอาว่ามีปลาเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ วันนี้เราต้องกลับก่อน ฝนก็เหมือนจะตกนะครึ้มๆทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้าเลย
ครับผม
อ้าวเหมือนฝนจะลงเม็ดหรือเปล่าฝนลงเม็ดพอดี ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กละ กลับบ้านมือเปล่าวันนี้เราแห้ว วันนี้แห้ว <laughs> วันนี้แห้วกินปลากระป๋องกัน ยายไม่สบายเป็นเดือนแล้ว ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้แห้วซะแล้วครับ วันนี้แห้วว่าจะพาเพื่อนๆมาดูปลาด้วย มาดูปลามาดูวิธีการ หาปลาแบบพื้นบ้านเรายังคงดั้งเดิมไว้อยู่ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับเหลือน้อย เหลือน้อยละ ปลาไม่ได้เลยน้ำไม่ไหล สุดท้ายเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่รับชมอยู่ผู้ที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ไม่ได้ชมปลากันเลยครับแต่ก็ยังดีที่เรามาเห็นวิถีชีวิตพื้นบ้านของเรายังคงอยู่ยังดำรงอยู่ ก็คงจะยังอีกยาวนานตลอดไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่โอกาสหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆครับบรรยากาศ บึงหนองคลองบึงห้วยหนองคลองบึงไม่ใช่บึงนะ <laughs> ห้วยหนองคลองบึงนะครับเพื่อนๆห้วยหนองคลองบึง <laughs> ยังอุดมสมบูรณ์ยังสวยงามอยู่นะครับยังคงความสวยงามอยู่ยัง อุดมสมบูรณ์ด้วย สัตว์นานาชนิดนะฮะปู กุ้งหอยปูปลาก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ฤดูกาลของมันวันนี้เรา ไปเยี่ยมคุณยายนะครับ ไปเยี่ยมคุณยายแต่คุณยายไม่สบายเป็นเดือนแล้วแล้วเราก็เลยไม่พบเจอท่าน คุณยายท่านนี้เป็นคนที่น่ารักมากๆนะครับ <laughs> ก็อดคิดถึงแกไม่ได้หรอกแต่จะสุขภาพก็70 80 90แล้วบ้าง นะครับ ก็เลยไม่เจอก็กะว่าจะพาเพื่อนๆไป แนะนำให้รู้จักหน่อยให้ได้เห็นว่าวิถีของคุณยายก็เป็นยังไงวันนี้เราก็เลยฟาว ครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าขอบคุณมากๆแต่วันนี้เราก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศ ส่งท้ายคลิปของเราวันนี้มาก็ไกลอยู่ก็ ไม่ได้ ปลาก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าเรามา ชมบรรยากาศ ทุ่งริมทุ่ง บรรยากาศริมทุ่งกัน ว่า เป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ ก็มีคนหาปูหาปลาอยู่ตามข้างคลองก็เยอะอยู่ นะ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยช่วงโควิดก็เลย หาอาหารหาปูหาปลาพอได้ไปรับประทานทำเป็น กับปรุงกับข้าวกันพอได้แก้ขัด นะครับ ยังไงก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็เลยไม่เห็นปลาเลยว่ามันเป็นตัวแบบไหน <laughs> ก็เลยกลับบ้านมือเปล่า <laughs> วันนี้ก็เลยกลับบ้านมือเปล่าครับเพื่อนๆ <laughs> กลับบ้านมือเปล่านะครับบริเวณโดยรอบ นะครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับบ้านมือเปล่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ถือว่าเรามาชมวิวกัน นะครับ <laughs> มาชมวิวกัน ก็คิดว่าจะได้ปลาหน่อยพอเอาไปทำกับข้าวกับปลา ก็นึกอยากรับประทานปลาธรรมชาติปลาแม่น้ำนะมันก็เหมือนไม่มันก็ มันก็ดีกว่าปลา ที่เลี้ยงอ่ะผมว่ามันรสชาติมันอร่อยกว่า นะครับเพื่อนๆรสชาติมันอร่อยกว่านะ ปลาเลี้ยงมันก็ได้อยู่เหมือนกันแหละแต่ผมว่ามันรสชาติไม่ค่อย work นะครับ จอดรถตรงนี้ค่อนข้างจะอันตรายนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ